ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหางให้ดูนะครับ หาง เอ่ออันนี้สั่งจากบริษัทมาเท่นนะ เวลาพี่สั่งเนี่ย มันก็จะง่าย ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นรายละเอียดแบบย่อยๆให้ เขาเรียกอะไรอะแยกรุ่นให้แล้วกันนะครับ ความยาวมันต่างกันนะครับ ความยาวมันต่างกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลราคาเดียวกัน ราคาเดียวกันนะครับ ความยาวมันต่างกันเห็นไหมครับ นะครับ ความยาวมันต่างกัน แกนเพลาด้านในก็ต่างกันนะครับ ทีนี้มันจะมีรหัสตั้งแต่ อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า อาร์ หก นะครับ อ่า อันแรกนี่ก่อนนะครับ อันแรกนี่เป็นหาง หางนอกนะครับ หางมารุยาม่าแท้ หางนอกนะครับ เป็นรุ่น รุ่น บี ซี เอฟ ห้าศูนย์สองศูนย์ เอช นะครับ อาร์ เอส อันนี้เป็นของลุง A นะครับ ลุง A วิสกิตลิงนะครับ ก็หางก็อยู่ในเกรดยาวยาวนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับถ้าหางนอกแท้มันจะไม่มีนวมนะครับ เขาจะใช้กาดเป็นตัว เป็นตัวบังความร้อนให้นะครับ แล้วก็ ตรงกกหางก็จะไม่มีรูระบายอากาศนะครับ อ่า อันนี้เป็นของมารุยาม่าแท้ อ่า ส่วนตัวเนี้ย เป็นของมารุยาม่าที่ เป็นหางไทยอ่ะ นะครับ เขาก็จะมีกาดนวมให้นะครับ ความยาวเท่ากันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ความยาวอาจจะให้พี่ทิดแมนวัดให้นะครับ เท่าไหร่ครับลุง อ่าร้อยหกสิบเซนทั้งคู่นะครับร้อยหกสิบเซนตัวสั้นเท่าไหร่ไม่รู้ โอเค อ่ะ นี่นะ ซ้ายมือเนี่ย เอาไว้เอ่อเขาจะทำมาประกอบ เอ็น อี ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้คือหางนอกนะครับ ตัวนี้คือหางใน อย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วก็คือตัวเนี้ยแกนเพลา เก้าฟัน ตัวนี้แกนเพลาสิบเอ็ดฟันนะครับ ตัวนี้นะแกนเพลาสิบเอ็ดฟัน ตัวนี้เก้าฟัน นะครับ ก็คือความนิ่งของการใส่ใบใหญ่ก็จะมีมากขึ้นนะครับ แต่ว่าใส่อุปกรณ์เสริมอื่นไม่ได้ แต่นี่ใส่อุปกรณ์เสริมอื่นได้ คราวนี้เรามาดู อาร์ สอง อาร์ สอง เนี่ยมันจะสั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะครับ อันนี้จะติดตั้งในประเภทแบบว่า อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ นะครับ นี่ นี่ นะครับ มันเป็นสไตล์โรบินเห็นไหมครับ อ่า อันนี้มีกาดนวมปกติทั่วไปนะครับ แต่ที่ไฮไลท์ที่ผม ที่ผม ว่ามันมันสวยนะ คือตัวนี้นะ ตัวนี้คือ หางที่เขาประกอบมิตซูบิชินะครับ ตัวนี้ยาวหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ แกนเริ่มเลยนะครับ หัวหัวเกียร์ก็ใหญ่นะครับ เนี่ย ก็คือมันเป็นสิบเอ็ดผักสิบเอ็ดฟัน นะครับ แต่ที่ระบายความร้อนได้เร็วสุดนี่ตัวนี้นะครับ นี่เป็น อาร์ หก นะฮะ อาร์ หก ดูกกหางนะครับ มีเจาะรูระบายความร้อนได้รอบทิศทางนะครับ สี่ด้านเลยนะฮะ เนี่ย แต่ว่ามันสั้น เห็นไหมครับ นี่ อาร์ หก เป็นหางของมารุนากะนะครับ มารุนากะนะครับ หัวเกียร์ก็ใหญ่ นะครับ อ่า อันนี้เป็นไกด์ให้นะครับ เป็นไกด์ให้สำหรับพี่ๆเวลาพี่สั่งซื้อนะ ตัวสั้นนี่หนึ่งร้อยห้าสิบเซน ตัวยาวนี่หนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับ เวลาพี่สั่งซื้อก็พิจารณาเอานะครับ ราคามันจะเท่ากันหมด เพียงแต่ว่า มันจะแตกต่างกันนิดนิดหน่อยหน่อยๆอย่างตัวเนี้ยประประกับแฮนด์เบิ่มเลยเห็นไหม แต่ตัวเนี้ยประกับแฮนด์เล็ก แต่มีรูระบายอากาศให้ ตัวนี้ สองก่อนสองตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้กกหางเดียวกันนะครับ ไม่มีรูระบายอากาศนะครับ เห็นไหมครับ แต่ผมถ้าในใจนะ ผมชอบตัวนี้ นะครับ ผมจะเอามาชนทีหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับเนี่ยผมชอบตัวนี้ นะครับ ตัวมิตซูบิชินี่ นะครับ มันไม่มีรูระบายอากาศหรอกครับ แต่ว่า มันเท่ดีครับ มันยาว มันยาว แต่ถ้าแบบสะใจเลยก็นี่เลย นี่ นะครับเริ่มเลยนะครับ อ่า ลองดูเผื่อมันเป็นไกด์นะครับ เวลาพี่สั่งซื้อ อ่า อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สอง อาร์ สี่ ใช่ไหม อาร์ สอง อาร์ สี่ อาร์ ห้า อาร์ หก นะครับ อาร์ สาม คือหางสีแดงนะครับ ตัวรหัส อาร์ สาม คือหางสีแดงที่ชนกับ สี่หนึ่งหนึ่ง ที่พี่เคยเห็นทั่วไปนั่นแหละนะครับ อันนี้จะมีสอง สี่ หก เอ้ยสอง สี่ ห้า หกดิ สอง สี่ ห้า หกนะครับ นะครับสอง สี่ ห้า หกตัวสามที่หายไปเพราะว่ามันเป็นหางสีแดงเราไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ อ่าโอเคนะ ลองดูลองดูลองดู เผื่อเป็นไกด์มันมีความสั้นยาวที่ต่างกัน สั้นยาวที่ต่างกัน คุณลักษณะก็ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เลือกเอาที่มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ สวัสดีครับ